สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตี X สอง นะครับผมคือวันนี้นะครับทุกคนก็เป็นแบบว่ายามเย็นที่สดใสนะครับก็ถือว่าสดใสอยู่พอสมควรนะครับก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สี่ห้า โมงนะครับสายไปไหมวะไม่สายหรอกเออไม่สายเท่าไหร่นะครับก็อากาศกำลังดีนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับผมจะมาเซอร์ไพรส์เพื่อนๆทุกคนเลยนะครับก็คือว่าไอ้ไอ้โทรมาบอกว่าพี่เอ่อมาจูนรถให้ผมหน่อยก็คือว่าเดี๋ยวมันจะเอารถเข้ามาหาผมนะครับก็คือว่าไอ้ไอ้มันบอกว่าพี่จูนรถให้ผมหน่อยผมอยากได้แบบว่าให้มันแรงกว่านี้หน่อยนะครับก็คือน่าจะโดน เอ็กซ์ เค แซด ทู แดกนะครับก็เลยแบบว่าอยากจะให้ผมจูนให้ให้แรงกว่านี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะจูนอะไรเพิ่มได้อีกนิดหน่อยหรือเปล่านะครับหรือว่าอาจจะต้องเพิ่มอะไรหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็คือตอนนี้ step ของไอ้มันก็คือว่าเป็นกล่อง อี เอ็ม หนึ่งร้อยนะครับผมเป็นกล่อง อี เอ็ม หนึ่งร้อยแล้วก็จะมีเพิ่มขึ้นมาก็คือจะเป็นแบตนะครับแบตสิบสองโวลต์ยี่สิบแอมป์อีกหนึ่งลูกนะครับก็โอเคครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเดี๋ยวมันมานะครับเดี๋ยวผมจะเอ่อถ่ายให้ดูนะครับตอนนี้มันคือมันก็น่าจะกำลังจะขับรถมาน่าจะเอามาสองคันแหละผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเออเดี๋ยวเราจูนให้ ดีกว่าเดิมหน่อยนึงอืมไม่รู้แหละจูนอะไรได้ก็จูนจูนไปเถอะนะครับไปเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวรอนมาเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูโอเคครับทุกคนคือตอนนี้ผมได้ยินเสียงรถมันละนะครับน่าจะเป็นมันนั่นแหละผมเดาไม่ยากเลยนะครับอ่าแล้วไอสัตว์เป็นที่อะไรต้องต้องเบิ้ลเครื่องด้วยไม่เข้าใจว่ะ นี่นี่บาแฟบรรทุกรถไฟฟ้า โคตรเฟี้ยวอุ้ยควันดำตึ๊บเลยดูดิ เอาทำอะไรครับเนี่ย
โอ้
เอาทำอะไรครับอ๋อสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาเอาเอารถมาทำครับพี่
โอ้โหทำไมต้องเหยียบควันดำมาเลยอ่ะ
โอ้ยมันโอ้ยมันก็พอตัวครับคันเนี้ย เดี๋ยวไม่ไม่ไม่เดี๋ยวคุยกันก่อนคือว่าผมมาเอารถมาทำครับพี่
อ่าอ่าอ่า อ๋อ
พี่ที่ร้านพี่มีกล่องอ่า อี เอ็ม ร้อย อี เอ็ม สองร้อยห้าสิบไหมพี่
มันสองร้อยหกสิบเลยอะดิแบบข้ามไปเลยอะ
เออไม่มีห้าสิบเอาสองร้อยหกสิบก็ได้พี่แล้วก็แบตลิเธียมลูกหนึ่งครับ โอเคครับผมสวัสดีครับทุกคน
เหลือจัด เออฝากติดตามด้วยช่องอะไรบอกเขาไป
อ่าไอขี้กระตือครับฝากด้วยครับผม
เออเดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้
นี่วันนี้เอาไม่เอารถมาจูนเก็บรายละเอียดนิดหน่อยใช่
อ่าก็คือก็คือว่าเนี่ยนัดไว้ตั้งแต่แบบน่าจะเดือนที่แล้วมั้งตั้งแต่ทำเสร็จอ่ะบอกว่าให้เอา
ดูดิรถไม่ได้ขับเลยทู
บอกให้เอารถมาทำหน่อยก็ไม่ทำ
ผมไม่ได้ขับเลยจริงๆผมจอดไว้ผมขับแต่รถยนต์นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ฝนมันตกทุกวันเนี่ยก็เลยไม่ได้ขับ
อ๋อหยุดแล้วหยุดแล้วฝนหยุดแล้ว
ใช่เออหยุดแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวจะกลับมาขับอีกแล้ว
อ๋อ โอเค
ใช่
โอ้โห
นั่นแหละวันนี้เอาอีขาวมาทำแล้วก็เขาฝากไอ้ตัวนั้นมาด้วย
อ๋อ
เออก็ฝากมาก็
อ๋ออ๋อ แรงไหมลองขับดูยังคันเนี้ยคันแดงอ่ะ
ก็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 ไล่เรื่องอยู่นะก็ step เดียวที่ผมเคยขับเมื่อก่อนนั่นแหละ
<laughs> แดงแดงอยู่นะ เออเออ
ผมไอ้ step อย่างนี้ผมผ่านมาแล้ว รออัปเดตเพิ่มเติมอย่างเดียว
เออ
แค่นั้นแหละเออ
แต่คันเนี้ยคือว่าแบบว่ารุ่นเนี้ยไมล์มันอ่อนไปหน่อย
ใช่ใช่ใช่ไม่อ่อน
ไมล์อ่อนไปหน่อยนั่งขับมันน่าจะมาร้อยสี่ร้อยห้าได้อะ
ก็เขาบอกผมร้อยห้าเกือบร้อยหกอ่ะ
โอ้โห
ผมบอกโอ้ยไม่ถึงหรอก ผมขับแม่งยังร้อยเดียวอยู่เลย นั่นแหละ
เออเออไมล์มันอ่อนไปไมล์มันอ่อนไป
ไม่อ่อนไม่อ่อน
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้นะครับว่า
ได้ครับผม
เอ้ยเลยไอ้ก็ยังไม่ได้ภายนอกก็ยังแบบว่ายังเหมือนเดิมอยู่นะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างใช่
อืม ยังเหมือนเดิมอยู่แต่ภายในก็รู้ๆกันอยู่อ่ะ
เหมือนเดิม อืมภายในมันก็อุ่นๆนะ
เออเท่
เวลาเวลาขับเร็วๆหน่อยก็จะอุ่นๆหน่อยอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
นั่นแหละพี่พี่ผมฝากด้วยแล้วกันนะพี่ชาย
ได้ครับได้ครับเดี๋ยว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 
แต่ว่าก่อนอื่นเลยคือช่วยยกลงหน่อยนะพี่นะ
อ่ะ
ช่วยช่วยหน่อยนะ
อ๋อ
แล้ว มันสองคนไม่ไหว
<laughs> โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวช่วยยก
อะไรอ่ะ
หัวเข้าเบ้าหัวเลยดีไหม
แล้วทำไมอีกอ่ะ
ตีกันตลอด
ไม่ทำเหี้ยอะไรให้เลย
ผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรให้เลย
โอเคโอเคเดี๋ยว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 ดูแลให้เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวถ้าเกิดเสร็จตอนไหนเดี๋ยวโทรบอก
เอารถมาให้พี่เขาทำ พี่เขาน่ารัก
<laughs> แล้วมันมึงเป็นอะไรต้องไม่ใส่รองเท้าด้วยทุกรอบเลย
ไปแล้ว ไม่เวลาขับรถมันไม่ไม่ใส่มันไม่ถนัดไง
แล้วคือลงมาก็ไม่ใส่
ไม่ใส่เลยก็ขี้เกียจจกออกมา
โอเคโอเค อ๋อได้ได้ได้ อ๋อ
รถกระโปรงไป ขึ้นไปฝั่งนู้นดิ พี่ก็ไปฝั่งนู้น
เอามาด้วยกันตีกันแล้ว
เอาแล้วมา แล้วมาพูดของ
ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนะครับหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะครับแล้ว add ไลน์ไปที่ แอท เอ็น เก้า เอ็น เก้า นะครับครบจบที่เดียวนะครับการันตีไม่มีโกงนะครับปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับชอบเกมไหนถนัดเกมไหนไปลองจิ้มเล่นกันดูนะครับผมและสำหรับ ยี่สิบ คนแรกนะครับที่บอกว่ามาจากช่องติ X สอง นะครับรับ point ไปแบบฟรีๆเลยนะครับอย่าลืมนะครับ add ไปเลยที่ แอท เอ็น เก้า เอ็น เก้า อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับแล้วเจอกัน
จริงของจริงแล้วจะขึ้นรถได้ไหมล่ะ ไอ้นุ้ยไป อย่ากระยม
แล้วเป็นเหี้ยอะไร เออ
ลงนี่ไปนู่นแล้ว
ไปแกส้นตีนเถอะรถมึงอะ
ไปแล้วเด้อพี่ตี
โอเคโอเคเดี๋ยวเจอกัน
ฝากดูแลด้วยจ้าสวัสดีจ้า
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวโทรบอก
โดนเหมือนเดิมโดนเหมือนเดิม
พี่สวัสดีจ้าพี่สวัสดี
โดนเหมือนเดิมเว้ย
คุยเลยอ่ะคนรถแพ้แต่คนไม่แพ้ทำไม
โอ้โหดักเลงนี่หว่า
ท้าต่อยหมดอ่ะไปแล้วพี่
โอเคโอเคเจอกันเจอกัน ก็โอเคครับเพื่อนก็คือตอนนี้นะครับก็คือเอารถไอซ์มาลงมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็หลังจากจะบอกว่ามันไม่ได้ขับมาประมาณน่าจะหลายวันหลายเดือนอยู่แหละ
พี่พี่พี่ครับไอไอคันแดงเขาบอกว่าขอต้นจี๊ดๆหน่อยแล้วก็เวลากำไอกำเบรก
เอาเบรกให้พีใช่ไหมโอเคครับได้ครับ
ใช่ครับ รถผมปลดเบรกหน้าให้หน่อยเด้อ
ปลดอ๋อโอเคได้ได้ได้อ๋ออยากเบิร์นยาง
บดเบิร์นยางครับ ใช่ใช่เฮ้ย
โอเค
อะไรจะเก็บเชือก
มึงจะ อ๋อ เอายาเดี๋ยวมัน
รัดไปเลย
มันกระชาก
เอารับไม่ได้ไง
มันจะพัง แล้วต้องมาวุ่น
กระบะไม่ได้พังนะไอ้เหี้ยคันนี้พัง
เออ วุ่นวายจริง ไปแล้ว
โอเคโอเคเจอกันเจอกันขับรถดี
ครับผมเจอกัน
สั่งเท้าเรื่อยลงมา
ครับผมได้ได้ได้
เหยียบตะปงตะปูเอา
ว้าวโอ้ย
อยากเห็นควันน่ะ
เบิ้ลตัดออกได้ไหมล่ะ
เออเท่ดีเท่ดี อันนี้เป็นรถแบบว่ารถบรรทุกรถ เจ็ด โอ้โห เอาเรื่องจัด ก็โอเคครับเพื่อนก็คือตอนนี้ได้เราได้เอารถลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะมีรถของไอ้
เดี๋ยวมาอีกคันนึง
อันนี้มาอีกคันนึง ก็ตอนนี้นะครับเอารถลงมาเป็นที่เรียบร้อยก็เป็นรถของไอ้ไอซ์นะครับเป็น Lion อี ทู แล้วก็รถของพี่ของไอ้ไอซ์มันนะครับก็จะมี เอ เค เอส แซด ทู อีกหนึ่งคันครับอีกหนึ่งคันเขาน่าจะมาอีกตอนเย็นๆนะครับเดี๋ยวเรามาจูนให้ไอซ์ก่อนละกันเอ้ยรถไอซ์มันยังไม่ได้ขับนี่หว่าเดี๋ยวชาร์จแบตให้ไอซ์ก่อนเดี๋ยวจูนคันนู้นก่อนนะครับคันนู้นขอรอบต้นแล้วก็เกียร์ P เหมือนเดิมนะครับเกียร์ P ทุกคนอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไรนะครับก็คือตอนนี้ผมได้ปลดเกียร์ P ไปก็เหมือนแบบรถปกติอะเวลาสตาร์ทปุ๊บแล้วก็สามารถบิดได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเกียร์ P ก็คือเราต้องกำเบรกกำเบรกหนึ่งทีเพื่อปลดเกียร์ P ก่อนนะครับเขาเผื่อแบบว่าลูกหลานอะไรเขาขึ้นมาขับเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับถ้าเกิดคิดในอีกแง่หนึ่งนะครับก็โอเคเดี๋ยวเรามาจัดการทำให้นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ตอนนี้มีแค่สองคันอีกหนึ่งคันเดี๋ยวเรารอตอนเย็นนะครับไปเดี๋ยวเราไปเจอกันใน ในห้องสตูเลยดีกว่าเดี๋ยวจูนคันนี้ก่อนคันนี้น่าจะ แบตเต็มอ่ะโอเคครับเพื่อนคือตอนนี้นะครับผมเราก็ได้ถอด U-box ของรถ ไอ ออกก่อนนะครับคือเราจะมาจูนรถ ไอ ก่อนนะเพื่อที่แบบว่าจูนเสร็จเราจะได้ไปชาร์จเอาไว้นะครับก็คือรถ ไอ ไม่ได้ขับมานานนะครับต้องชาร์จแบตเอาไว้หน่อยนะครับผมเพราะว่าแบตมันเหลือน้อยแล้วเดี๋ยวมันจะเสี่ยงต่อการแบบว่าแบตเสื่อมแบตอะไรงี้มาที่หลังนะครับโอเคมาตอนนี้เราเสียบสายจูนไปที่เรียบร้อยนะครับก็ให้ดูนะครับว่า ไอ้ไอ้มันบอกเคยมันเคยบอกผมว่าเอ่อกล่องมันหลุดนะครับดูวิธีการแก้ปัญหาของมันดู ดูดิ เห็นนะ คือการเอาหนวดกุ้งรัดนะเว้ยแต่ไม่เจาะน็อตยึดเออเดี๋ยวค่อยแก้ให้มันใหม่นะครับก็ต้องยึดให้มันดีๆหน่อยเผื่อแบบว่าแม่งขาดอะไรมาเงี้ย กล่องแตกมาเงี้ยเรียบร้อยนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาจูนให้มันก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปชาร์จทิ้งไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมาลอง test ให้ดูอีกทีนึงนะครับอีกรอบนึงไปเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยทุกคนเพราะว่าขอจูนอีกแป๊บนึงนะครับใช้เวลาจูนพอสมควรอยู่ไปเจอกันเออลืมบอกก็คือรถไอ้นะมันหมดแล้วนะก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเดินสายไฟใหม่อะไรใหม่เงี้ยคือครบจบหมดละคืออยากจะเปลี่ยนกล่องเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดอาจจะเปลี่ยนกล่องคืออาจจะต้องเพิ่มขนาดสายแบตหน่อยนะครับให้ใหญ่กว่านี้หน่อยนะตอนนี้เราใช้สายเป็นสายเบอร์แปดเอ้ยเบอร์สิบนะครับผมคือเป็นสายเล็กอยู่พอสมควรเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นสายขนาดนี้สายแบตนะครับเพื่อให้แบบว่ามันนำกระแสได้ดีนะครับเพื่อนๆโอเคไปโอเคครับทุกคนคือตอนนี้นะครับก็ ทำอะไรเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับจูนรถไอเสร็จแล้วก็มี เอ เค แซด ทู มาสองคันนะครับก็จูนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้เขากลับบ้านไปแล้วไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ก็คือตอนนี้นะครับไอได้มารับรถแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปสัมภาษณ์มันดีกว่าคือจะให้มันลองให้ดูด้วยนะครับว่า มันแรงจากเดิมหรือเปล่านะครับก็อัพไม่ได้อัพอะไรก็ได้จูนอะไรเพิ่มเติมนิดหน่อยนั่นแหละทุกคนเออเพิ่มเติมอะไรที่แบบว่าสามารถจูนได้ก็จูนให้มันไปนิดหน่อยนะครับก็เดี๋ยวเรามาฟังจากปากมันเลยว่าแรงหรือเปล่านะครับถูกใจเปล่าถ้าเกิดไม่ถูกใจก็สามารถเอามาแบบว่าจูนได้อีกนะครับนี่นะครับผมก็ได้ทำการแบบว่าชาร์จแบตเอาไว้นะครับตอนนี้ก็ มันไม่ได้ชาร์จมาหลายวันไงอย่างที่ผมบอกไปก็คือตอนนี้ได้ชาร์จไว้เป็นที่เรียบร้อยแบตยังไม่เต็มหรอกอืมแต่ชาร์จไว้ดีกว่านะครับเดี๋ยวให้มันมาลองดูนะครับตอนนี้มันอาจจะอยู่นู่นคุยกับไอ้ปาล์มอยู่ในห้องนะครับตอนนี้ คุยคุยกันอยู่คุย อยู่กันอยู่ เมื่อกี้เมื่อกี้โทรไปบอกมันด้วยบอกจะโทรไปหามันให้มันบอกเอ้ยไอ้มารับรถได้แล้วนะครับแต่ว่าติดสายนะครับน่าทุกคนก็น่าจะรู้อยู่ว่าติดสายนี่หมายความว่าอะไรนะครับเออแต่ว่ามันก็มานะครับมา สัมภาษณ์นี่มาโอ้โหสวัสดีครับโอ้อันนี้คือบอกว่าใส่รองเท้ามาด้วยคือใส่รองเท้าคู่นี้มาเลย
ครับผม ไอ้นี่พี่ฟัง
อ่า
คือเวลาผมจะแว้นน่ะผมจะออกแว้นใช่ไหมผมต้องเอาคู่นี้เพื่อแบบว่าเนี่ยอย่างเงี้ย
อ่า
เทโค้งอ่ะเออแล้วให้
อ๋อลัสซี่อะไรเงี้ยเหรอ
ไอ้ตีนมันจิกกับพื้นไว้แล้วให้มันอยู่ เข้าใจไหม นั่นแหละ
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยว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 มาลองให้ดูหน่อยว่าเอ่อ
แรงมัน
feeling ในการขับขี่นี่เหมือนเดิมต่างจากเดิมไหมถ้าเกิดไม่ไม่ต่างจากเดิมก็พูดตรงๆได้
ได้ได้ได้
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ให้อีกได้ยาวเพราะว่าวันนี้คือมันมืดแล้วไงรถก็แบบว่าชาร์จแบตได้
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลองดู
นิดหน่อย เปิดไฟก่อนนะอุ้ยรีบไปไหน
อยากลองอยากลอง
ต้องล้นขนาดนั้นไอ้
ไหนอะเปิดตรงไหนอะ
นี่นี่ไฟนี้เอาไม้กวาดเปิดได้เลย โอ้โห ล้นจัด
เอาแท้
ไอ้เหี้ย
ผมมันแน่อยู่แล้ว
ล้นจัดโอเคอ่ะโอ้โห
แล้วมัน แบตมันถึกกว่าเดิมไหมเนี่ย
แบตถึกกว่าเดิมไหมหมายถึงว่ากินแบตกว่าเดิมเหรอ
ใช่
ก็ต้องต้องลองดูอ่ะพี่แบบว่าให้มันแรงนิดหน่อย
กองกอง กอง กองกอง
ลองเกียร์สามดูก็ได้นะ
อ๋อนี่เกียร์สองเหรอ
ใช่
อันนี้ต้นเป็นไงต้นจับป่ะ
ต้นก็จัดกว่าเดิมนะพี่ตั้งให้มันจัดกว่าเดิมได้ ไปแล้วไป ไปแล้ว ไงอ่ะ โอ้โห เย็ดเย็ดเรียบร้อย ไอ้ใหญ่เดี๋ยวล้มไอ้เหี้ยล้มจริงด้วย
เป็น feel อเมริกาไป
เออเป็นไง
ได้ได้ได้โคตรแรงแรงกว่าเดิมแล้วแล้วปลายปลายไหลป่ะ
อ๋อได้นะ เออ ไฟไหลต้องลองอันนี้พี่ตั้งแบบว่าให้มันปลายไหลด้วย
เฮ้ยเฮ้ยแป๊บเดียวเองแบตเหลือเก้าสิบสามแล้ว burn ยางได้ยังเนี่ย
เออนะเออยังลืมนี่หว่าลืมเดี๋ยวเดี๋ยวถอดได้เลยแป๊บเดียว
แต่คิดว่าได้แล้วกำลังยึดคอมแล้วอันนั้นเลยเมื่อกี้
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอด burn ยางให้แป๊บหนึ่งเดี๋ยว burn ยางให้ดูหน่อย
มันถอดตรงไหนวะพี่
ถอดข้างหน้าเดี๋ยวพี่ถอดให้แป๊บเดียวไม่นาน
ไม่นานใช่ไหม
ไม่นานไม่นาน
ขอฝากฝากฝากหน่อยพี่
ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณครับผม
อืมทรงนี้เท่นะเนี่ยแสก
เดี๋ยว เดี๋ยวซื้อหมวกไอไอฮาร์เลย์อ่ะ
แสกกลางยังโดนเทหรือเปล่า
ครับ นี่อันนี้ทีมนักฟุตบอลนี่ผมทีมนักบาส
เฮ้ยเดี๋ยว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 ฝากอะไรหน่อยนะคือ
เต้ เอ้ยฝากได้ครับ
คือตอนนี้เป็นเป็นเป็นเอ่อพรีเซนเตอร์ผมคือตอนนี้กำลังจัดการถ่ายโปรโมทลง
อ่า
TikTok ครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีปักตะกร้าอะไรด้วย
อ๋อ ก็คือแบบเป็นลายนี้เลย
เป็นคอลเลคชันนี้นะครับแต่จะไม่ได้รองเท้านะ
อ๋อ
แต่แต่ไม่มีรองเท้านี่นี่ซ้อมไม่ด้วยไหมล่ะ
อันนี้ผมเป็นนักทีมนักบาสนะครับ
เออ
อันนี้
ผม
ก็
มีตรงมีซ้อม
สำหรับใครที่อยากต้องการกางเกงขาสั้นลายนนทวัฒน์ เอ็น ที อาร์ ลาย original แบบนี้นะครับสามารถไปกดที่ลิงก์ตะกร้าได้
ใช่ครับผม ได้ใช่ครับใน TikTok เลยครับเดี๋ยว
ส่งฟรี
ครับผม
ปลายทาง
ไปทางมีไหมมีไปทางแล้วเหรอโอเค
มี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 ปลายทางแต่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 ถ้าแบบปลายทางแล้วไม่รับอาจจะโดนปลายคางเลยแล้วรอบนี้
อ๋อ
แล้วทำอะไรอีกไงพี่
โอเค
เดปเปอร์
ฝรั่งโรนัลโดนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวถอดถอดให้
มามาได้โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับ
โอเคครับ ตอนนี้เสร็จละพี่จัดการทำให้เสร็จเรียบร้อย
ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ได้แล้วครับสามารถ
ลอง burn ดูได้
burn ยางได้เลยอันนี้เต็มที่เลยเออ
ลองดู
แล้วเมื่อไหร่แข่ง
โอ้ยวันไหนก็ได้ผมอะ
เฮ้ยวันวันไหนที่จะแข่งอ่ะ
ได้หมดอ่ะ
ถ่ายคลิปกันด้วยนะถ่ายคลิปลงนะผมผมบอกเข้าช่องผมไปแล้วให้ไปติดตามดูอ่ะเขาอยากเขาอยากเห็นเขาอยากดูกันน่ะ
เด็กเขาอยากเห็น ได้ได้ได้เดี๋ยวจัดให้
เออแต่ว่าอันนี้คือเทคนิคในการแข่งคือว่าชาร์จแบตให้เต็มเปี่ยมเลยเต็มเปี่ยมเลย
เตรียม แล้วต้องยกขึ้นหลังกระบะเท่านั้นห้ามขับใช่ไหม
เอออยากอยากถ้าเกิดอยากแข่งแบบเต็มที่อ่ะ
เบิร์นกระโปงมาก ดูนี่
เป็นไงเป็นไง
นี่นี่นี่อันนี้น้องมาวิ่งทริปที่ดอยผม มีว่ามีว่าติ๊กเกอร์ให้
ครับ
มาวิ่งทริปที่ดอยผมควยโคตรเหม็นเลยสัตว์
เออ
เหม็นเหมือนขี้ยางพกเลยอ่ะ
เออ นั่นน่ะที่ยางที่ยางหอม
ขี้ยางหอมใช่
หอม
โคตรเผ็ด
เหม็น กินตัวม้วนใหญ่ๆ
ยาง
โอ้โห
นั่นแหละไม่มีอะไรแล้วล่ะ
เออเออ
คงหมดแค่นี้แหละคงจบสิ้นแล้วแหละ
ยินดียินดีอยากให้จูนอะไรเพิ่มก็เข้ามาได้ตลอด
ครับ ได้พี่จูนให้มันเป็นร้อยห้าสิบได้ไหมครับ
ให้มันร้อยห้าสิบไปเหรอ ล้อมันก็จะอาจจะยุ่ยยุ่ยอ่ะ
ก็ อี เอ็ม เจ็ดสิบสองใบเอง
ยี่เยี่ยมเจ็บเจ็บยี่เยี่ยมเจ็บเจ็บนั่นแหละ
ว่า
โดนคือเก่าโดนคือเก่า
ไปแล้ว
โอเคโอเค
ผมก็ แรงเหมือนเดิมแล้วผมก็ยังแรงอยู่เหมือนเดิมเหมือนเก่า
เออใครอยากดูนะครับไอ้สองคันนี้ลองกันก็ไปติดตามช่องใครช่องช่องหนึ่งอ่ะมีไอไอขี้กระตือแล้วก็มีไอเจเอ็นทีไปติดตามกันดูได้
ไอ้คึก
คือผมไม่อยากเจออันนี้หรอกให้มันแข่งกันสองคนมัน
แล้วรถพี่อยู่ไหนเนี่ย
คุมไม่อยู่
อ้าวไม่เป็นงั้นอ่ะ
คุมไม่อยู่โปรเจกต์ใหญ่
ดูดูดูฟังฟังเสียงช่วงหน้าช่วงหน้าไม่มีน้ำมัน
เอาเสียงกันดิ
อู้หนึบเนี่ยอย่างกับ เค อาร์ โธ่
ก็เรียกว่ารถสปริง
รถลึกเกวียนอ่ะ
แต่อันตรายในไอ้แผงคออ่ะมันแบบกึกกึกกึกอ่ะถ้าเปลี่ยนเป็นไปได้เปลี่ยนก็เปลี่ยนไปเลย
รถไอ้นี่
หกเจ็ดร้อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูดิ สั่นทีอะเหมือนเจ้าเข้าอ่ะ
ลองดูดิ
แน่นตับ
ไม่สั่นแล้วก็ปล่อยดิ
เห็นไหมก็สั่นอยู่ดี
ไม่มีไม่มีไม่มี อย่าย้อมไม่เยี่ยไม่ต้องย้อมกูหรอกโอเคไปแล้วพี่ตี
ไป
โอเคโอเคเจอกันเจอกันขับรถดี
เจอกันขอบคุณมากบ๊ายบาย ครับผม
เจอกันภูทับเบิกครับ
โอเคโอเคเจอกัน
พี่
ภูทับเบิก
เอ้ยเอาเอาที่ชาร์จไปยัง
เจ้าผมเนี่ย
ที่ชาร์จที่ชาร์จด้วย
เออที่ฉัน
ลืมหมดเลยนะมึงเนาะ
ก็ลงแดงตาย
โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับไอเอารถมาจูนนะครับก็เป็นคลิปแบบคลิปสั้นๆนะครับเป็นคลิปขั้นที่แบบว่าจะทำ step รถไอหลังทรงเชงไงอันนี้ก็เป็นคลิปขั้นอีกคลิปหนึ่งนะครับทุกคนก็ถ้าเกิดอยากให้พวกผมนะครับทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับทุกคนก็ขอบคุณที่รับชมจนจบแล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกคนนะครับที่ยังอยู่คนเก่าและทั้งคนเก่าคนใหม่เลยนะครับโอเคทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย โอเคเจอกันเจอกัน